เรามาข้อ 4 ข้อ 4 เขาบอกว่าลูกพิษ มวล 0.72 กรัม มีประจุ 25 คูณ 10 ยกกำลัง 6 คูลอมป์ มีประจุอยู่ประจุหนึ่ง วางอยู่เหนือ ประจุ 2 จุด ที่มีขนาดประจุเท่ากับ Q ผูกติดกันด้วยผูกติดกันห่างกัน 6 ต้องใช้ประจุ Q เป็นมาตรเท่าใด จึงจะทำให้ลูกพิษลอยอยู่เหนือจุดกึ่งกลางระหว่างประจุทั้งสองเป็นระยะทาง 4 เซนติเมตร เขาบอกว่ามันมี ลูกพิษก้อนหนึ่งวางอยู่เหนือประจุ 2 ประจุ ก็ประมาณนี้ ประจุ 2 อันวางอยู่ แล้วก็ผูกติดกัน ผูกติดกัน ห่างกัน 6 6 เซน แล้วก็ลูกพิษเนี่ย ลอยอยู่ วางอยู่เหนือจุดประจุทั้งสองที่มีขนาดประจุเท่ากันผูกติดกัน ลอยเหนือจุดกึ่งกลางด้วยเขาบอกว่าเหนือจุดกึ่งกลางใช่ป่ะ ลูกพิษก็สมมติให้ไอ้ลูกกลมๆลูกกลมๆนี้เป็นลูกพิษ ลอยอยู่จากจุดทั้งสองไประยะทาง 4 จุด อันเนี้ย 4 เซน แล้วเขาให้หาอะไรเอ่ย หาค่า Q ใช่ป่ะ เขาให้มาไอ้ประจุ2ประจุเนี้ยมีขนาดเป็น Q อันนี้ก็ขนาดเป็น Q ลูกพิษมีประจุ 25 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6มาดู เราจะทำยังไงกับมันได้บ้าง จึงจะทำให้ไอ้ลูกพิษเนี่ยลอยอยู่นิ่งๆได้ ลองคิดซิลองคิดซิ ถ้าเกิดข้างล่างเนี่ยมีประจุเป็นบวกใช่ไหม อันนี้ก็มีประจุเป็นบวก อันนี้เป็นบวก ทั้ง3อันเนี่ยเป็นบวกหมดเลย มันจะเกิดแรงผลักกันใช่ป่ะ ผลักปุ๊บผลักปุ๊บ มันก็จะมีแรงที่จะทำให้ไอเนี่ยลูกพิษก้อนเนี้ย ลอยได้ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดอันนี้เป็นลบ มันก็จะดูดลงมา ลูกพิษก็คงลอยไม่ได้ ถูกป่ะ ก็ถูกแหละ มันต้องถูก เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นบวกมันก็ต้องมีแรงที่จะผลักมันใช่ป่ะระยะห่างตรงเนี้ย ระยะห่างระหว่างประจุอันนี้กับประจุเนี้ยเป็นเท่าไหร่ อันนี้6ใช่ป่ะแบ่งครึ่งตรงนี้ก็เป็น3เซน ด้านนี้3ด้านนี้4เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ต้องเป็น5เซน เราดึงออกมาก่อน รู้สึกว่ารูปมันเริ่มจะดูไม่รู้เรื่องแล้ว ดึงออกมา ก็เป็นรูปประมาณนี้3 4 5แล้วก็จะได้มุมตรงนี้เป็นมุม อะไรเอ่ย ไซน์ปุ๊บปุ๊บ37มุมนี้เราก็จะได้มุม37องศา อันนี้ Q อันนี้2 25คูณ10ยกกำลังลบ6มันก็จะมีแรงกระทำใช่ป่ะประจุนี้กระทำกับประจุนี้แรงมันก็จะออกมาไปประมาณนี้ พุ่งไปด้านนี้ เป็นแรง F โอเคนะ แนวดิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นมุม37องศาเช่นกัน สังเกตใกล้จะออกแล้ว F เนี่ยแตกได้ป่ะแตกแรงแตกแรงขึ้นได้แตกแรงลงได้ แตกขึ้นก็จะกลายเป็น F ผ่านมุม F ผ่านมุมเป็น F cos 37แตกแรงมาด้านนี้ แตกแรงลง ก็กลายเป็น F sin 37โอเคนะ แล้วลองสังเกตดู อันเนี้ย รูปเนี้ยมันเป็นรูปที่ สมมาตร เพราะว่าด้านนี้ก็มีด้านเหมือนกันด้านเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีไอ้ ลูกด้านเนี้ยเหมือนกัน แล้วก็มีแรงด้านนี้เป็นแรง F sin 37 เหมือนกัน แล้วก็จะมีแรงขึ้นเป็น F cos 37 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ลองมาดู แรง F sin 37 เนี่ย ด้านนี้ก็มีใช่ป่ะ ด้านนี้ก็ต้องมี เพราะว่าแรงจากด้านเนี้ยเป็นแรงที่ไอ้ฝั่งเนี้ยที่เป็นสมมาตรเนี่ย มันกระทำมาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นแรง F sin 37 กับ F sin 37 ที่มันจะมาจากไอ้อีกฝั่งเนี้ย มันต้องตัดกันใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นไอ้แรงเนี้ย F sin 37 เนี้ยก็จะหายไป โอเคนะ และอีกอย่างหนึ่ง F cos 37เนี่ยมันเป็นแรงจากฝั่งเดียวใช่ป่ะ แล้วฝั่งนี้มันก็สมมาตรกันอยู่ด้วย มันก็ต้องมีแรง F cos 37เนี่ยอีกแรงหนึ่ง พุ่งขึ้นถูกไหม อันนี้ก็ทำกับอันนี้อันเดียวเป็น F cos แล้วก็มีประจุด้านนี้ก็ทำกับอันนี้อีกก็เป็น F cos เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีแรง2แรงกระทำ ที่ขึ้นบนก็คือแรง F cos 37กับแรง F cos 37อีกอันหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมีแรง ทั้งหมด ก็คือแรงขึ้นบน F cos 37จากประจุด้านนี้กับอีกแรงหนึ่งคือ F cos 37จากประจุด้านนี้อันแรกจากฝั่งนี้พี่ไม่ได้เขียนนะอันที่2คืออันเนี้ยจากฝั่งนี้ พอแรงขึ้นกัน ลองไปแตกแรงดู แล้วมันมีแรงอีกแรงหนึ่งคือ แรง mg โอเคนะพอลูกพิษลูกเนี้ยมีมวลมันก็ต้องมีแรง mg คือแรงลง mg โอเคป่ะ แล้วเขาบอกว่า ลูกพิษเนี่ยจะลอยอยู่เหนือจุดกึ่งกลางได้การที่มันจะลอยได้หมายความว่าอะไร หมายความว่า แรงเนี่ยมันเกิดการสมดุลใช่ป่ะ มันจึงทำให้ลอยได้เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ ทฤษฎีง่ายๆเลยถ้าสมดุลก็จับแรงขึ้นเท่ากับแรงลง โอเคป่ะ แรงขึ้น เท่ากับ แรงลง ง่ายๆเลย ขึ้นก็มีอะไรบ้างขึ้นมี F cos 37กับ F cos 37นะ2อัน ก็เป็น F cos 37บวกกับ F cos 37แรงลงก็มีแรง mg อย่างเดียว F cos 37เนี่ยเหมือนกันก็บวกกันได้ก็เป็น2 2 F cos 37เท่ากับ mg เกือบจะออกแล้ว แทนค่ายังไงต่อ F เรายังไม่มีใช่ป่ะ M เป็นมวลของลูกพิษเขาให้มา G ก็มีค่าแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาค่า F ก่อน ค่า F ก็คือค่าประจุ ประจุหาได้จากสูตร แรงเท่ากับ K Q Q ส่วนด้วย R กำลังสอง K ก็เป็น9คูณ10ยกกำลัง9 Q ตัวแรก เราสมมุติว่าเราคิดแค่2ตัวนะ คิดแค่ตัวนี้กับตัวนี้ โอเคนะ ตัวนี้มีประจุเป็น 25 ก็คูณด้วย 25 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 แล้วอีกตัวล่ะ อีกตัวก็คือตัวนี้ที่เราสังเกตแค่2ตัวนี้นะ 2 ตัวนี้ เพราะด้านนี้เรายังไม่สังเกต สังเกตแรงตัวแรงนี้ที่กระทำกัน และอันเนี้ยเป็นประจุ Q ใช่ไหม ก็คูณ Q เข้าไป ส่วนด้วย R R คือระยะทาง อันเนี้ยห่างกัน 5 นะ โอเค ค่าที่ได้ก็จะตัดกัน ออกเป็น 9 คูณ 10 ยกกำลัง 7 คูณกับ Q ด้วย อันนี้ก็คือแรง F โอเคนะ เอา F เนี่ยไปแทนค่าในนี้ ก็จะได้คำตอบแล้ว ก็ได้เป็น 2 คูณกับ 9 คูณ 10 ยกกำลัง 7 คูณกับ Q F หมดแล้ว ข้อ37 มีค่าเป็น เท่าไหร่เอ่ย4ส่วน3เอ้ย4ส่วน5ข้อ37 4ส่วน5นะ มวลของลูกพีชคือ 0.72 กรัม ต้องเปลี่ยนเป็นกิโลกรัม คือคูณ 10 ยกกำลังลบ3 แล้วคูณกับ g เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เราก็จะได้ค่า Q ออกมาเป็น เท่าไหร่ ลองกดเครื่องคิดเลขดูจะออกเป็น 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 คูลอมป์ อันนี้คือประจุ Q 1 ตัวที่วางณจุดนี้ โอเคนะ ข้อนี้ก็จะตอบข้อ 2 โอเคนะ ต่อข้อ 2 ข้อ 4 ต่อข้อ 2 นี่ต่อข้อนี้